หากคุณกำลังมีฝันอยากเปิดร้านกาแฟ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี ต้องดูคลิปนี้ เพราะวันนี้ชี้ช่องรวยมีทางออกที่จะช่วยทำให้ฝันของคุณกลายเป็นจริง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราพาทุกคนมาอยู่ที่โชว์รูมบอนกาแฟค่ะ แค่เพียงเราเดินผ่านประตูเข้ามาด้านในบอนกาแฟนะคะ เราก็จะได้พบกับอุปกรณ์เปิดร้านกาแฟมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องทำกาแฟ เครื่องบดกาแฟหลากหลายแบรนด์ดัง ที่บอนเขายกมาไว้ที่นี่เพียบ แล้วก็ยังมีเมล็ดกาแฟคุณภาพดี ทั้งของไทยและต่างประเทศอีกด้วย รวมถึงที่นี่ยังมีวัตถุดิบอื่น ๆ ที่ใช้ทำเครื่องดื่มสำหรับเปิดร้านกาแฟ ให้เราได้เลือกสรรอีกมากมายเลยค่ะ
อยากเปิดร้านกาแฟแล้วทำไมถึงต้องมาที่โชว์รูมบอนกาแฟประเทศไทยนะครับบอนกาแฟประเทศไทยนะครับเราอยู่ในประเทศไทยมาแล้วกว่า สามสิบ ปี และในปัจจุบันเรามีทั้งหมด ยี่สิบสี่ สาขาทั่วประเทศที่พร้อมให้บริการในทุกพื้นที่เลย ที่บอนกาแฟเราเป็น one stop coffee and beverage solution ที่มีทั้งเครื่องชงกาแฟเมล็ดกาแฟ และวัตถุดิบในการทำเครื่องดื่มต่างๆ ที่จะทำให้ธุรกิจร้านเครื่องดื่มหรือร้านกาแฟของคุณเนี่ยสมบูรณ์แบบ และด้วยการการันตีนะครับจากการที่เราอยู่ภายใต้บริษัท Massimo Zanetti Beverage Group บริษัทกาแฟสัญชาติอิตาลีที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็การันตีได้ถึงคุณภาพและความพร้อมในการให้บริการของเราครับ และอย่างที่บอกไปครับว่าบอนกาแฟประเทศไทยของเราเป็น one stop coffee and beverage solution นะครับเรามีทุกอย่างที่จะทำให้คุณเปิดธุรกิจร้านเครื่องดื่มหรือว่าร้านกาแฟได้นะครับยกตัวอย่างเช่นเมล็ดกาแฟนะครับภายใต้แบรนด์บอนกาแฟของเรานะครับก็ได้รับรางวัล Superior Taste Award การันตีได้ถึงคุณภาพนะครับผมและต้องบอกเลยว่าเรามีเมล็ดกาแฟทุกรูปแบบครอบคลุมในทุกสไตล์การทำเครื่องดื่มครอบคลุมในทุกรสชาติที่ทุกคนต้องการราคาก็เริ่มตั้งแต่ร้อยต้นๆนะครับไปจนถึงราคาระดับพรีเมียมเลยนอกจากเมล็ดกาแฟเราก็มีอย่างอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็นผงชานะครับบอนทีมิกซ์ผงโกโก้นะครับไซรัปต้องบอกว่าถ้าอยากจะเปิดร้านกาแฟหรือร้านทำเครื่องดื่มมาที่นี่จบได้เลยนะครับ อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญของการเปิดร้านกาแฟหรือร้านเครื่องดื่มนะครับก็คือเครื่องทำกาแฟและอุปกรณ์บนเคาน์เตอร์นั่นเองนะครับที่บอนกาแฟประเทศไทยของเรานะครับมีเครื่องทำกาแฟที่นำเข้ามาจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศอิตาลีเยอรมันสวิตเซอร์แลนด์และอีกหลายๆประเทศครอบคลุมในทุกระดับถ้าใครต้องการเครื่องทำกาแฟสำหรับการเคลื่อนย้ายง่ายหรือว่าที่ร้านมีพื้นที่จำกัดนะครับคาริมารีตัวนี้นะครับราคาเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทแต่คุณภาพเกินตัวเนี่ยนะครับก็จะตอบโจทย์ทุกคนได้เหมือนกันหรือถ้าใครอยากจะขายกาแฟได้เยอะขึ้นวันหนึ่งทำได้หลายแก้วก็มีเครื่องทำกาแฟในรุ่นที่ใหญ่ขึ้นไปในหลายยี่ห้อที่ทุกคนต้องการด้วยนะครับรวมถึงเรามียี่ห้อลามาสโก้ด้วยนะครับที่เป็นยี่ห้อเครื่องชงกาแฟระดับโลกอยู่กับเราด้วยเหมือนกันสามารถเลือกสรรได้นะครับตามประเภทตามรูปแบบตามคอนเซปต์ของร้านกาแฟที่ตัวเองอยากเปิดได้เลย สำหรับ solution ที่สองนะครับที่อยากจะนำเสนอนะครับก็คือบอนกาแฟ Academy เป็นศูนย์ในการพัฒนาทักษะความรู้ในการเปิดร้านกาแฟ โดยที่ผู้สอนของเราหรือว่าเทรนเนอร์ของเราก็ได้รับการรับรองจาก เอส ซี เอ หรือว่า Specialty Coffee Association นั่นเองนะวันนี้ผมมี สาม คอร์สที่อยากจะมานำเสนอ คอร์สแรกคือ Basic Barista Skill คอร์สนี้ก็จะได้เรียนรู้ในการเปิดธุรกิจร้านทำกาแฟหรือร้านเครื่องดื่มครับในทุกแง่มุมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดการหน้าร้าน การคำนวณต้นทุน และคอร์สที่ สอง ก็คือ Basic Latte Art Skill สำหรับใครที่สนใจในเรื่องของการเทลายฟองนมนะครับ และคอร์สที่ สาม Basic Sensory and Cupping Skill สำหรับใครที่อยากจะ Advance อยากจะรู้จักกาแฟให้มากขึ้น อยากจะแยกแยะความแตกต่าง รสชาติประเภทของกาแฟนะครับ คอร์สนี้สำคัญมากเพราะจะสามารถทำให้คุณต่อยอดธุรกิจกาแฟของคุณได้ และที่สำคัญบอนกาแฟ Academy ของเรายังออกไปตามต่างจังหวัดเพื่อไปกระจายความรู้ให้ทั่วถึงได้ด้วยนะครับ solution ที่ สาม ก็คือศูนย์ซ่อมบำรุงของบอนกาแฟประเทศไทย ทีมซ่อมบำรุงของบอนกาแฟของเราได้รับการการันตีมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า ซึ่งเป็นการการันตีคุณภาพในการทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวางระบบระเบียบ การวางแผนในการทำงานนะ ตั้งแต่การรับนัดไปจนถึงการติดตามอาการหลังการซ่อมนะครับ ทุกท่านสามารถสบายใจได้เลยนะครับว่าไม่เพียงแค่หลังจากซื้อเครื่องไปติดตั้งแล้วนะครับผมทุกอย่างจะอยู่ภายใต้การดูแลของบอนกาแฟ และทีมซ่อมบำรุงของบอนกาแฟเป็นอย่างดีครับ และนอกจาก สาม solution ที่ผมนำเสนอไป ต้องบอกว่าบอนกาแฟประเทศไทย เราไม่ได้มีดีแค่การจำหน่ายสินค้าเท่านั้นนะครับผม แต่เรายังมีในเรื่องของบริการให้คำปรึกษา และให้คำแนะนำสำหรับใครที่อยากมีธุรกิจร้านกาแฟหรือว่าร้านเครื่องดื่มเป็นของตัวเอง วันนี้ทุกท่านสามารถเดินเข้าไปได้ที่ ยี่สิบสี่ สาขาของบอนกาแฟประเทศไทย เพราะว่าทีมงานของเราพร้อมให้คำปรึกษา และให้คำแนะนำรวมถึง partner หลาย ๆ เจ้าของเรานะครับก็พร้อมที่จะให้ทุกท่านเนี่ยมีธุรกิจที่สมบูรณ์แบบได้ครับ
ต้องบอกว่าโชว์รูมบอนกาแฟ สามารถตอบโจทย์คนที่มีฝันอยากจะเปิดร้านกาแฟได้จริง ๆ ค่ะ ไม่ว่าอยากจะเปิดร้าน slow bar speed bar จะมีขนาดเล็ก ขนาดกลาง หรือว่าขนาดใหญ่ ใช้เครื่องมือหรืออุปกรณ์แบบไหน ที่นี่ก็มีให้เลือกมากมายจริง ๆ ค่ะ เครื่องทำกาแฟแน่น ๆ เมล็ดกาแฟจัดเต็ม และยังมีเครื่องไม้เครื่องมือ และวัตถุดิบสำหรับเปิดร้านกาแฟ ให้เราได้เลือกสรรอีกมากมายเลยค่ะ ใครที่มีข้อสงสัยอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือปรึกษาการเปิดร้านกาแฟนะคะ ก็สามารถเข้าไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่บอนกาแฟโชว์รูมทั้ง ยี่สิบสี่ สาขาทั่วประเทศค่ะ หรือช่องทางออนไลน์ เว็บไซต์ Facebook บอนกาแฟไทยแลนด์หรือ ไลน์ Official ได้เลยค่ะ